สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวงานบ้านและสวนแฟร์ประจำปี 2566 จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานี ในงานจะมีไม้ดอกไม้ประดับมากมาย พร้อมทั้งมีการจัดสวนแล้วก็มีเครื่องตกแต่งบ้านต่างๆ แสดงไว้เยอะแยะมากค่ะ ได้พาเพื่อนดูเป็นบางส่วนเท่านั้น พื้นที่จัดงานกว้าง ผู้เข้าชมเป็นจำนวนมาก ไม่สะดวกในการถ่ายทำ ได้ถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนได้ชมเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ นี่จะเป็นการจำลองเหมือนเราจัดสวนไว้ในกระถาง วางเรียงรายไว้ให้ชมและจำหน่าย นี่จะเป็นพวกแควนตัสค่ะ นี่เป็นซุ้มกล้วยไม้ห้อยเป็นระย้าเลยค่ะ สีเหลืองสวยงามมาก จะมีไม้ดอกหายากมากมาย นี่เป็นการจัดสวนต้นไม้โดยใช้น้ำตกลงมาจากที่สูง นี่จะเป็นกระถางแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาให้เป็นเสียงเหมือนน้ำตก นี่เป็นเครื่องใช้เครื่องประดับที่เราจะไปใช้เกี่ยวกับต้นไม้ และใช้ในการจัดสวน ดอกหน้าวัวสวยมากค่ะ มีสีสันต่างกันไป ที่โดดเด่นก็คือกล้วยไม้ ก็จะมีการประกวดกันด้วย จะเสนอให้เพื่อนชมในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ